นะครับจะเป็นการพบกันระหว่างสุรินทร์ TTS พบกับเจแฟมกันทรลม ทั้งสองทีมลงสนาม สำหรับผู้ฝึกสอนนะครับโค้ชทางสุรินทร์ โค้ชป๋องนะครับ ใส่เสื้อแดงนะครับต่อครั้งนะครับต่อครั้งต่อ หมายถึงอยู่ในสนามนะครับผู้หญิงสามารถหัวใจหัวจิตหัวใจ ผมเองก็เพิ่งเห็นครั้งแรกนะครับทางสุรินทร์แล้วก็ทาง
ชมบอลระดับดีๆนะครับ ตอนนี้หยอดน้ำกรดเสร็จแล้วก็มานะครับ <laughs> ที่สะดวกสบายนะครับสนามใกล้ ผาวิหารนะครับ ว่างแล้วก็เชิญข้างบนได้นะครับ <laughs> โอ้โห โอ้โห โอ้โหเข้า นะครับโอ้โห บอกแล้วว่าอะไรมันก็เกิดขึ้นได้ <laughs> นี่ ครับ ว่ายังไงครับเตะสวยเหมือนกันอ้าวสกัดมาได้อ้าวเจแฟมกดเข้าเลยโอ้ยนี่หลวงพ่อคานช่วยเอาไว้หลวงพ่อคาน ยิงนะครับเมื่อกี้อ้าวยังติดที่เจแฟมอยู่นะครับสุรินทร์ว่ายังไงอ้าวสุรินทร์ว่ายังไงโอ้โห มือประตูนี่เหนียวนึบเลยครับครับ เพิ่งเห็นของแท้เล่นกันเลยอย่างนี้นะครับวันนี้สองทีมนะครับเมื่อกี้ก็ของแท้ไปแล้วอันนี้ก็ของแท้อีกนะครับโอ้โหหลวงพ่อเสาครับคราวนี้ช่วยเอาไว้โอ้โห อ้าวยังอยู่ยังไม่เข้า โค้ชดำคุณครูประสิทธิ์นะครับดูแลทุกอย่างนะครับตอนนี้แม้กระทั่ง <laughs> เพราะว่าเจแฟมแข็งแรงแล้วกันเอ้าโอ้โห แต่มือประตูนี่สุดยอดจริงๆครับของสุรินทร์ อ้าวศูนย์หน้าสุรินทร์ว่าไงครับ ตัวเป้าว่ายังไงทำได้ไหมยังหนุนอยู่
ดูดี อยากกิน
เป็นลูกโต้กลับเร็วนะของทางสุรินทร์ว่าไงครับอ้าวหลอกสวยอ้าวกันสวยอ้าวไปได้ไหมเจแฟมไม่ยอมโอ้โหโอ้โห ฝากขึ้นมาตายแล้วเจแฟม อ้าวเป็นเรื่องหนึ่งหนึ่งอ้าวยังไม่ได้นะครับ กรรมการชี้อ้าววันนี้ว่ายังไงครับสุรินทร์เส้นไว้แล้วเข้าเลยไม่เข้าโอ้โห เท้าแดงนะครับ
เบนซินเดินแล้ว
นอกจากกีฬาก็ถือว่า สร้างได้ดีนะครับตอนนี้ เอาที่เบอร์14ว่าไงโอ้โห วิ่งหักข้อเท้าเตะอย่างนี้เลยครับหาที่ไหน
คือเรื่องของเรื่องไอ้ยา
ก็ แค่นั้นนะครับซึ่งก็ เด็กอายุขนาดนี้ในการที่จะไปทำอะไรบางอย่างก็ โดนไปหลายลูกนะครับ
เล่นเร็วเลยรออะไรอ่ะ
ขอบคุณ ผู้หลักผู้ใหญ่ครับตอนนี้ท่านสท.สุพรรณนะครับจากกันทรมนะครับ ท่านก็มา โอ้โหบอกแล้วนะครับ นี่ความพยายามอยู่ที่ไหนยืนระยะ ไปปลายไปสีแห้งก็กันนะครับ เจแฟมว่ายังไงครับเสียไปหนึ่งลูกเอ้า โอ้โห อะไรได้ง่ายขนาดนี้ ตอนนี้เจแฟมก็เหนื่อยลงมาบ้างแล้วครับเอ้า เกือบครับ
กันหน่อยให้เสียงกันหน่อย
อ้าวมาแล้ว เจแฟมยังไม่เลิกความพยายามโอ้ย
โอ้ยนิกช้าแล้ว
แฟมเอ้าเหลือลุงกุศามนะครับพาหนีพาวิ่งโอ้โห เอ้าชั่วโอ้โห บอกแล้ว ของครูบาอาจารย์เราที่ทำฟุตบอลนะครับ นักกีฬาที่เล่นได้ตามกติกาโอ้โหครับเสียงนกหวีดหมดเวลาครึ่งเวลาหลังนะครับเก่งทั้งคู่นะครับ ชนะสุรินทร์นะครับ เคารพขอเสียงปรบมือนักกีฬาทั้งสองทีมครับ ครับ ครับ เป็นมารยาทสวยงามครับนักกีฬาทั้งสองทีมก็จะมาเคารพ โค้ชฝ่ายตรงกันข้ามนะครับ ซึ่งโค้ชแต่ละบ้านก็รู้จักกันอยู่แล้วครับท่านก็จำ